เอาละครับกราบสวัสดีน้องๆชาวเกม Free Fire กันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งอยู่ในช่อง PDAVETV เช่นเคยนะครับ วันนี้นะพี่จะมารีวิวตัวละครในเกม Free Fire ของพี่นะฮะ ID ของพี่นั่นเองนะครับ น้องๆขอกันมาค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะฮะให้บอกพี่เดฟครับรีวิวตัวละครของพี่เดฟหน่อยครับว่าของมีอะไรกันบ้างนะฮะในตัวนี้นะฮะเดี๋ยวพี่บอกก่อนนะฮะว่าตัวนี้ไม่ใช่ตัวหลักของพี่นะฮะแต่ว่า
The leader of the pack.
เอามาเล่นไว้สำหรับ stream นะฮะน้องรามเขาให้มานะฮะเป็นของขวัญวันเกิดนะฮะแล้วเขาก็เขียนตรงฉายาตรงข้างล่างนี้ไว้นะฮะว่ารหัสนี้ให้พี่เดฟนะสุขสันต์วันเกิดนะครับพี่ชาย รหัสเนี้ยนะก็ราคาประมาณอยู่ที่ประมาณ 3,900 เกือบ 4,000 นะ รหัสนี้ชื่อพี่เดฟคูณ2นะฮะ ID ก็ตามนี้เลยเลเวล72แล้วก็มาดูของภายในดีกว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ของตกแต่งนะอันแรกก่อนเลยกันแฟชั่นนะ มีน้องหมีไอ้กัจจิแต่ว่าพี่ไม่ได้โหลดว่ะ แล้วก็ชุดนี้ ชุดปลาหมึกสีม่วง แล้วก็ปลาหมึกสีชมพูสายฟรีแล้วก็นี่ แล้วก็ชุดนี้ฮะ แล้วก็ชุดอื่นๆอีกมากมายเลยแต่ต้องเป็นตัวละครผู้หญิงเดี๋ยวพี่สลับให้แล้วกันนะครับ นี่เยอะ แล้วก็ทรงผมนะฮะนี่ฮะมีแต่ตัวตึงๆนี่ อย่างเฟี้ยวอ่ะท่านผู้ชม แล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างเราก็จะเจอ หมวก F นะฮะเลื่อนลงไปเลื่อนลงไปหมวก F จะอยู่ข้างล่างฮะนี่ครับหมวก F นะฮะนี่อย่างตึงนะท่านผู้ชม แล้วก็ พวกหน้ากากต่างๆนะฮะผ้าปิดปาก นี่เยอะนะเยอะนะพี่ว่าโคตรเยอะอะของแรโคตรเยอะ นี่อย่างเฟี้ยวอะทับป้าชอ นี่แล้วก็ลายตรงใบหน้านะนี่อย่างเฟี้ยวอะ มีเยอะอยู่ฮะแล้วก็ชุด ชุดตัวตึงเลยที่พี่ใส่อยู่ตัวเนี้ยตัวตึงเลย เยอะนะฮะเยอะ นี่ครับ แล้วก็มาดูกางเกงกันดีกว่า โอเค อย่างตึงอ่ะตัวเนี้ย โอเคเรามาดูท่าทางกันดีกว่ามีอะไรกันบ้างมีท่านี้ แล้วก็ท่าให้หัวใจ ท่านั่งบัลลังก์ แล้วก็ท่าเชือด แล้วก็ท่าสเต็ปไฮไลท์นี่ แล้วก็ท่านี้ แล้วก็ท่ากายไก่กายไก่ของแรครับของแร ท่าหัวเราะ แล้วก็อันนี้ ท่านี้แม่งทำให้คนในห้องหรือว่า ในโหมด 4466 โคตรแหลกเลยอ่ะ แล้วก็นี่ครับ ถ้วยบัลลังก์ นี่ บูยา แล้วก็ถ้าสายฟรี แล้วก็อันนี้นะฮะพ่อหนุ่มรอบพ่อหนุ่มโปรยเงินผู้มีอำนาจ แล้วก็เซลฟี่ ให้ดอกกุหลาบไอ้ยะ นี่ แล้วก็ท่านี้ครับ แล้วก็ท่านี้ แล้วก็ท่านี้ นี่เลย เยอะเยอะมากครับเยอะมากนี่ฮะสายไฮไลท์ทั้งนั้นเลยนะ เนี่ยเลยเนี่ยนี่ไอ้ยะ โอเคประมาณนี้แล้วกัน มีเยอะมีเยอะมาก โอเคต่อไปนี้เลยกระเป๋า ก็สุดจัดประหลัดบอกอ่ะนะ มีของดีของแรเยอะพอสมควรเลยครับท่านผู้ชม โอเคเราไปดูยานพาหนะกันดีกว่านะฮะนี่มีรถสปอร์ตนี่ มอไซค์ แล้วก็รูปโปรไฟล์นะฮะโปรไฟล์ก็ทั่วไปเลย เพลง แล้วก็อื่นๆนะฮะมีอะไรกันบ้างมาดูกัน อันนี้มีอยู่4ชิ้นเฮ้ยโคตรเยอะ แล้วก็ตั๋วเพชรแล้วก็ตั๋วลดราคา เยอะพอสมควรเลยฮะ แล้วก็เรามาดูอีกอย่างหนึ่งก็คือสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงก็มีตัวนี้ หมาแมวนะฮะโอเค ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แล้วก็มาดูตัวละครกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะ
I'm the leader of the pack.
ตัวละคร โอเค เยอะนะครึ่งหนึ่งเลยนะฮะราคาเซตนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 3,500 ถึง 3,900 เกือบ 4,000 อ่ะ
My bullet is worse than my bite.
โอเคนะครับก็สำหรับการรีวิวตัวละครID ของพี่เดฟก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับพี่ stream ทุกวันนะฮะหลัง 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะฮะที่ช่อง PDAVETV หรือแฟนเพจ PDAVETV นะครับ